เจมส์มากับอีกหนึ่งบทบาทที่ทุกคนรอคอยคุณวาริธผู้มาพิชิตใจเดือนหยาดและพิราชรลับในละคร2เสน่หาเตรียมชมพร้อมกันหน้าจอช่อง3กด33ห้าพฤษภาคมนี้เสนอเป็นตอนแรก สองเสน่หานะคะก็ออกทีเซอร์ไปแล้วนะคะทุกคนก็รับรู้ถึงบทบาทของละครเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะคิมเบอรี่่รับบทเป็นฝาแฝดด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงฝั่งของพระเอกกันบ้างนะคะนั่นคือเจมส์มาค่ะรับบทเป็นวาริศนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารของสำนักข่าวบันเทิงด้วยนะเอ<ำ>อนะคะอะ่ะเจม์พร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจมสวัสดีครับครับค่ะ <ด>นี่นครับค่ะตอนแรกนึกว่าจะได้แบบเห็นหน้าเจมนะคะตกลงนี่มาเป็นภาพนิ่งนะคะ <c oughs> มาเป็นโฟนินครับวันนี้ <c oughs> อาจารก็ได้ใครคิดถึงใช่สบายดีนะคะช่วงนี้สบายดีครับพี่ที่ทุกคนสบายดีนะครับสบายดีค่ะจะสบายกว่าน,นี้ถ้าได้อยู่กับเจมนะคะเออประทมสนุกกว่าน,นี้ถ้าเกิดได้ได้ไปออรายการนะเดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้อยู่บ้านครับเพราะว่าสัวานกรารข้างนอกก็ ถ้าอยู่บ้านได้ดูแลตัวเองได้ไดีที่สุดครับใช่ค่ะช่วงนี้เราต้องแบบว่าดูแลตัวเองกันนะคะ,<ช>ะมาพูดถึงเรื่องบทบาทบ้างเพราะว่าในละครเรื่องสองสเสน่หานี่นะคะดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวเรามากเลยทีเดียวนะคะเจมส์พูดเป็นเรื่องในของในวงการบันเทิงนะคะเรารับบท<ช>เป็นเป็นผู้บริหารของสำนักขา่ขาวบ<า>ันเทิงใช่ไหมคะใช่ครับคือคุณวาริสเนี่ยคือเป็นผู้บริหารของออในเรื่องที่ใช้ ชื่อว่าลุกแบทมีเดียครับมันเป็นเราเป็นสื่อเป็นบริษัทสื่อที่ผลิตทั้งละครรายการเอ,าอ่าวหลายหลา,ยหลายอย่างครับซึ่งในเรื่องเนี่ยวาลิตเขาก็รับหน้าที่ในการทำละครทำละครเรื่องแรกของของเออลุกแบทมีเดียของของบริษัทนี้ได้ครับได้อ๋อก็เลยต้องไปเกี่ยวเกียเ่ยวดองกับ ทางของคิมเบอรี่ Kimberly, ซึ่งรับบทเป็นแฝดใช่ไหมฮะก็เป็นทั้งดารา<ช>แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือว่าเป็นน้องแฝดไปนะคะ<ช>พูดถึงทีเซอร์ค,รค่ะเห็นทีเซอร์รออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเจมในความรู้สึกของเราเป็นนักแสดงที่อยู่ในทีเซอร์อืมชอบมากมากครับแล้วเราก็รู้สึกรู้สึกเวลาเราดูตัวเราเองในละครเรื่องนี้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะในเรื่องของอ่าคาแรคเตอร์เรื่องของลุคเรื่องของอะไรหลายอย่างเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ เอ่อแต่งตัวค่อนข้างจะโตหน่อยแอนเสื้อจะโตหน่อยแล้วก็ทรงผมอะไรหลายอย่างนี้ครับ<ม>ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆค่อน<ม>ข้างหลกตาดีครับแล้วก็หลายคนก็กทักมาว่าแบบเออดูแบบดูเปลี่ยนไปนะดูดูเป็นทางที่ดีนะครับดูดูมีลูกที่ใหม่ครับที่โตขึ้นครับค่ะเราได้ดูในไอจีของเจมนะคะเจมก็บอกว่า การแต่งตัวคาแรคเตอร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปมากยกตัวอย่างที่อา่าน่ิชาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็คิ้วด้วยใช่ไหมคะเจมเป็นยังไงคะใช่คือในเรื่องนี้ครับทางทีมงานรวมถึงอน,นาที่เป็นผู้กำกับก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนลุกทั้งเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการแต่งหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการการคิ้วในแบบของเขาที่ที่เขาอยากจะให้ลุคหน้าเราเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่คือเขาก็มีการรีเสิร์ชว่าถ้าเกิดทําอย่างนี้การคิ้วแบบนี้จะทําให้ลุกเราเปลี่ยนอะไร่วกถึงตรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยหล่อขึ้นเปลี่ยนไปแต่จับไม่ได้ว่าเะตรงไหนที่เปลี่ยนไปอ๋อเจมเฉลยแล้วว่าตรงคิ้วเนาะคิ้วแล้วก็ตรงผมเป็นหลักครับใช่แล้วก็การใช่ครับครับเจมครับเรื่องนี้เปิดเรื่องมานี่คือแต่งงานแล้ว ใช่คือผมว่าความยากของตัวละครตัวนี้คือตรงนี้แหละครับ mm hmm. คือเปิดเรื่องมาคือเคยแต่งงานไปแล้วรอบนึับเพราะฉะนั้นเขาก็จะอายุแบบค่อนข้างยี่สิบเก้าถึงสามสิบตั้งแต่ oh. ต้นเรื่องเลย mm hmm. แต่ความท้าทายในเรื่องนี้ผมในมุมของผมก็คือการโค้กแอคเกอร์ที่ผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้วผ่านความผิดหวังของความรัก มาแล้วรอบนึ่งอะไรนี้อีกด้วยใช่เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างจากทุกเรื่องที่เคยเล่นมาครับจะต้องคงที่เจอร์ที่โตแต่ก็ยังแต่ก็ยังสามารถแทบฟันกับชีมิทแทบฟันกับคนที่เขาหลักได้ครับ๋อ้ค่ะแล้วตัวละครตัวนี้จะมีความดราม่าหรือว่าโรแมนติกขนาดไหนคะเขาเป็นคนจริงจังนะครับเขาเป็นคนเขาเป็นคนรู้ทันทุกอย่างแต่มักจะเหมือน มักจะคือรู้ทันแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่มีพ w e r พอที่จะช่วยทุกอยาก่างหรือทำทุกอย่างได้อย่างเช่นเรื่องของอพิรันรักกับเดินอย่างนี้ครับเขาจะรู้ตลอดเวลาว่ามันมีอะไรผิดปกติมันมันไม่ใช่มันมันมีเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเข้าไปจัดก,การกับชีวิตของของครอบครัวเขาได้เพราะว่าเขาเเกี่ยวเขาจัดก,การได้แต่คนที่เขารักก็คือพีรันลักเท่านาั้นเองครับ อ๋อก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเป็นคาแรคเตอร์ที่ฉลาดแล้วก็รู้ว่าใครคือแฝดพี่<ช>แฝดน้องใช่ไหมคะใช่รู้ครับรู้แล้วก็พยายามช่วยพยายามทำทุกอย่างที่ที่จะช่วยทุกคนได้แต่ว่าละครเรื่องนี้ก็จะสอนที่รู้ว่าบางทีเราไม่สามารถไปกําหนดชีวิตของคนอื่นได้เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของของคนอื่นได้ มันก็คือทุกคนก็จะมีเส้นทางของตัวเองครับซึ่งอยู่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนเพราะว่าเคยคุยกับผู้จัดพุ่มกับเคยพูดว่าละครเรื่องนี้นําเสนอเรื่องของทางเลือกใช่ไหมคะว่าแต่ละคนมีทางเลือกที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเจมส์ถูกต้องถูกต้องครับและกระทั่งตัวคุณวาริดเองเนี่ยก็มีชีวิตที่ไม่ได้คือไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครในเรื่องนี้ที่เขาเป็นใช่ไหคว่าสีข่าวว่าทุกคนจะเป็นสีเทาหมดทุกคนจะมี เรื่องที่ดีและไม่ดีของตัวเองครับอย่างเรื่องของทางเลือกเนี่ยแต่ละคนก็จะเลือกอปฏิบัติชีวิตของตัวเองในทางที่ดีดีขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเลือกในทางที่ผิดทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าในละครเรื่องนี้อใครจะเลือกทางเลือกแบบไหน,นอืมอ่ะ <C> e <an> เรื่องนี้นอกจากว่าจะมีเจมส์แล้วยังมีนักแสดงอ,อื่นๆไหมคะที่เจมส์ตัวของวาลิสเองต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ขอให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายคะ่ะโอ้มีเยอะมากเลยครับคนแรกเลยก็คือคิมเบอรี่นี่เองนะครับก็ <c oughs> ต้องบอกว่าทาั้งพน่ารักและเดือนหย่าเนี่ยคุณวาลิสต้องต้องได้เจอทั้งสองคนต้องต้องเข้าไปยุ่งกับชีวิตของพน่ารักมากกว่าเพราะว่าเ <c oughs> ขาเขารักพี่นะครับครับค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่า มันเกิดหลังเดือนแค <didn> ่ไม okay, ่กี่เขาไม่ได้เขาไม่ด้เขามีความสุขกับชีวิตการของเขานะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวของพี่น้องเขาเยอะมากมายครับมันก็ไม่เขาเรียกว่าด่าเบี้ยไปเสมอไปครับมันก็จะมีการผิดหวังเข้าใจผิดทะเลาะกันมีดราม่ามีหลายอย่างที่จะต้องตามมากับชีวิตของเขาครับรวมถึงนักแสดงท่านอื่นเช่นพี่น้ำชานะครับก็คุณคริสคุณคริสนี่ก็เป็นอดีตภรรยาเก่าแล้วก็ วิเชิญกลับมาเพื่อต้องการอะไรบางอย่างก็ต้องมาดูครับว่าจะใช้คำว่ารักสามเศร้าครั้งนี้จะเป็นยังไงครับใช่ผลมันจะมีหลายเศร้ามาก<ล>กว่าสามนะแต่แต่ว่าตัวของวาลิตเองนี่ก็เหมือนกับรักสามเศร้าใช่ไหมคะรักสามเศร้าคือว่ากับแฝดพี่แฝดน้องถูกไหมคะความรักของเรานนนในมุมของวาลิตรักแค่คนเดียวครับแต่ว่าในความเข้าใจของทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่เอ่อต้องไปติดตามดูครับว่าท้ายมันจะเป็นยังไงทําไมถึงลงวาริสักเดินการหรือว่ารักพี่น่ารักหรืออะไรยังไงแต่ว่าผมบอกนี้เลยนะครับว่าคุณวาริสจริงๆแล้วเขาเอ่อแตแค่คนเดียวครับพนลาศแต่มันจะมีเหตุผลที่เขาจะต้องทำาหลายอย่างที่ทําให้คนเข้าใจอย่างนั้นครับเห็นบอกว่าเรื่องนี้นี่คิมแบบว่าเล่นดีมากเลยบางฉากนี่เห็นบอกว่าหมากห้ามดูเลยอะเจมมีเจมมีมีอะไรจะบอกหมากไหมหรือบอกเราบ้างไหม เออก็ไม่มีใช่จะพูดมากครับเพราะคิดพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็อย่าดูเอาเองไม่เดี๋ยวต้องถามอีกทีหนึ่งตอนละครออกอากาศคือตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพชัดเจนจ่งแจ้งเท่าไหร่เราย่งพูดไม่ได้เราฟังไม่เราฟังแต่เสียงแบบว่าเล่าลือมาก็บอกว่าเรื่องดีนี่นะคะบมากบางฉากเนี่ยห้ามดูเลยทีเดียวนะคะก็เลยอยากถามว่าเจมส์มาในฐานะที่เป็นผู้ที่ใกล้ชิดเล่นกับคิปไม่ได่โดยตลอดเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่าเห็นด้วยหรือเปล่า ก็ถ้าคิมเป็นคนพูดผมก็คงสิคําพูดอะไรมากไม่ได้ครับผมก็ต้องตามนั้นแหละครับและเห็นตอนนี้มีทีเซอร์ตัวใหม่ออกมาแล้วด้วยก็จะเป็นแบบหวานมากเลยเจมได้เห็นหรือยังคะเห็นแล้วครับก็นั่นแหละครับก็คือเป็นความรักที่เหมือนคุณวันที่เขามีให้กับคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็วิธีการแสดงออกของความรักในครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบหวานร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมี มีเขาเรียกว่าเครื่องหมายคำถามเยอะเหมือนกันสมัยนีตัวตัวละครว่ากันตัวเองแล้ว <c oughs> พอพูดถึงเรื่องหมากมาขึ้นก็จะโหม่ <c oughs> เาเลยหรอ้าวเจมส์จะโดนกระแสตนอนออนแอร์เรื่องนี้อาจจะใกล้ตัวแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะเพราะเกี่ยวกับในวงการบันเทิงใช่ไหมคะเจมส์ใช่ครับแน่นอนครับจริงๆหน้าที่ของคุณวริชนอกจากาจะเป็นผู้บริหารก็ติดจะเป็นผู้จัดละครด้วยครับก็ ด้วยหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดจากการทํางานรอบข้างอยู่แล้วอย่างเช่น,ชนพี่เจไงครับพี่เจสเองก็เป็นผู้จัดละครเราก็สามารถดู reference ของการพุงกองหรืออะไรในการทำพี่เเลยแต่ว่าที่บอกครับเรื่องราวอของตัวละครหรือว่าของคาแรคเตอร์นเนี่ยค่อนข้างไกลตัวด้วยความที่ว่าอายุเยอะแล้การยังไงให้ คาแรคเตอร์ของคนคนนี้ได้เพราะว่าผมถ่ายสองเรื่องด้วยครับเรื่องหนึ่งก็คือล้มตาที่สามซึ่งคาแรคเตอร์ค่อนข้างจะต่างกันทีนี้ก็ต้องดูดคาแรคเตอร์กันตลอดเวลาครับค่ะครับผมค่ะวันนี้ขอบคุณเจมส์มากเลยนะคะรักษาตัวด้วยนะคะขอบคุณเจมส์มากครับขอบคุณนะครับด้วยตัวเองนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะติดตามกันนะคะสองเสน่หาห้าพฤษภาคมนี้นะคะเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดี